สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ชาวส่องด้วยนะ สู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปเรื่องความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ให้กับชาวธนูแล้วก็ชาวส่องทุกท่านนะคะ ตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้น่าจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะ ขึ้นอยู่กับว่าไพ่จะออกมาในเรื่องราวเป็น love story แบบไหนนะคะ ให้กับชาวธนูนะ ส่วนวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะนรีรดา 65 รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าพลังงานของชาวธนูจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดือนที่ 11 ของปีกันแล้วนะ <laughs> ใกล้จะถึงวันเกิดของชาวธนูกันแล้วนะคะ อีกเดือนเดียวเองนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ Oracle ทั้งหมด 3 ชุดกันเลย โอเคเลยนะคะ พลังงานของชาวธนูว้าว พลังงานดีนะคะ Recommit นะคะ Reaffirm your commitment after trials นะคะ Proving love นะคะ resilience โอ้โห แค่ใบแรกก็มีความหมายที่ลึกซึ้งกันแล้วนะชาวธนูนะคะ เหมือนกับว่าในเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย มันเหมือนกับผ่านเรื่องราว ผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะนะคะ มีมากมายหลายดราม่าหลายสตอรี่นะคะ หลายความซึ้งใจนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่เปลี่ยนใจไปจากเขานะคะ ยังเป็นคนนี้นะคะ คนคนนี้ที่คุณยังรักอยู่เหมือนเดิมนะคะ บางคู่อาจจะอยู่กันก่อนแต่งแล้วเนี่ย อุ้มลูกแต่งงานด้วยนะ <laughs> นะ มีลูกกันแล้วนะ ค่อยมาแต่งงาน มีลูกเป็นสักขีพยานนะคะ ไพ่ใบนี้นะ recommit นะคะ หรือบางคู่อาจจะเหมือนกับว่า อยู่กันแล้ว ถอยห่างออกไปแล้ว แล้วก็วนกลับเข้ามาใหม่ก็ได้นะคะ recommit ตรงนี้นะคะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย เหมือนกับมันพิสูจน์แล้วนะคะ ว่า proving นะคะ ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย โอ้โห จะแปลคำนี้ยังไงดีนะคะ love resilience นะคะ ขอแปลว่าแบบรักทรหด <laughs> นะคะ ความรักทรหด ความรักที่อดทน ความรักที่ก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรค แล้วก็ฟื้นคืนกลับมานะคะ เป็นความรักที่สวยงามกันได้นะ แสดงว่าเส้นทางความรักของชาวธนูที่ผ่านมานะ สำหรับ Love Story เวอร์ชันนี้นะ น่าจะเป็น เหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ สามชาติสามภพปะท้อสิบหลีนะ <laughs> หลายชาติหลายภพหลายเรื่องราวหลายดราม่านะคะหลายวิบากกรรมหลายเคราะห์รัก <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าในที่สุดนะคะ ก็จะได้มามีความรักที่จริงจังนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันต่อไปนะคะ หรือบางคู่อาจจะวนกลับมาแล้วดูแลกันในบั้นปลายของชีวิตก็ได้นะคะ หรือวนกลับมาสร้างครอบครัวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความรักที่เคยสัญญากันจากชาติภพที่แล้วนะ ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในชาตินี้นะคะ ตัดใจไปไหนไม่ได้เลยนะคะ Release นะคะ ช่วงเวลาของความผ่อนคลายนะคะ Release the burdens นะคะ ภาระอะไรบางอย่าง อะไรที่คุณหนักอกหนักใจนะคะ อะไรที่ the past นะคะ เป็นอดีตไปแล้ว หรือเรื่องราวปัญหาอะไรที่มันหนักหนาสาหัสระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมานะคะ ปล่อยมันไปแล้วนะคะ Let love fly free นะคะ หัวใจของคุณโบยบินแล้วนะคะ อะไรที่ไม่ดีลืมกันไปนะคะ เริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ ธนูนะคะ หรือบางคนอาจเป็นความรักทางไกลนะคะ adventure นะคะ แล้วเหมือนกับว่าในความรักครั้งเนี้ย ต่อให้มันจะสุขจะทุกข์แค่ไหน แต่คุณก็ยังมีความสุขนะคะ ที่จะก้าวต่อไปด้วยกัน ต่อให้ยังไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเผชิญกับอะไรบ้างนะคะ แต่เมื่อเขามีเขาอยู่เคียงข้างเนี่ย คุณก็ยังรู้สึกว่ามีความหวังนะคะ พร้อมที่จะไปต่อด้วยกัน พร้อมลุยไปด้วยกันแล้วนะคะ ต่อให้เขากับคุณอาจจะเหมือนกับแตกต่างกันนะ เรื่องเชื้อชาติศาสนา เรื่องภาษา เรื่องอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่ว่าใจมันสู้ซะอย่างนะ ใจมันรักซะอย่าง ใจมันก็เลยสู้ไปด้วย <laughs> นะคะ adventure พร้อมผจญภัยไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวความรักบทต่อไปของชาวธนูนะ I am here helping you นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเขาเสมอนะคะ หรือเขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณเสมอ คอยช่วยเหลือ คอยดูแล คอย support นะคะ ไม่เคยห่างหายไปไหนเลยนะคะ เหมือนคุณก็แพ้ใจแพ้ความดีของเขาด้วยนะคะ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างหรือเปล่า I had to live that way นะคะ ที่คุณเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยปล่อยมือออกจากกันนะคะ แต่ว่าพอปล่อยมือออกไปแล้ว มันรู้สึกได้นะคะว่ามันไม่ใช่อะนะคะ มันเป็นอะไรที่พอใจมันโล่งใจมันสบายแล้วนะคะ กลับรู้สึกว่า recommit นะคะ อยากกลับมาอยู่ตรงนี้ อยากกลับมาอยู่กับคนเดิมของคุณนะคะ คนที่คุณเหมือนกับว่ารักเขาแบบหมดใจนะคะ รักเขาแบบว่าไม่มีทางไปรักคนอื่นได้มากเท่าคนคนนี้อีกแล้วนะคะ พลังงานตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ชาวธนู ใบนี้ได้ไพ่เจอกีนะคะ ไก่งวงนะคะ Honor your own time นะคะ of harvest นะคะ Offer your gifts and blessing as service to the greater good โอ้ พลังงานดีนะคะ เหมือนในที่สุดเนี่ย คุณได้ผ่านพ้นก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วนะคะ ด้วยดีเลยมากๆเลยก็ได้นะคะ หรือว่าในชัยชนะครั้งนี้ของคุณเนี่ย มันเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีนะคะ มันเต็มไปด้วยสิ่งที่สวยงามนะคะ ไม่ว่ามันจะยากลำบากขนาดไหนก็ตามนะคะ ในที่สุด สิ่งดีๆนะคะ gift นะคะ อาจจะเป็น สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลประทานมาให้กับคุณนะ blessing นะคะ การ เฉลิมฉลองนะคะ อะไรที่มันเป็นความสุขสมหวังอะไรบางอย่างที่มันจะเข้ามาในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แสดงว่าในเดือนพฤศจิกายนนะดวงความรักของชาวธนูเปิดมากๆนะคะ อะไรที่อาจจะเคยมีปัญหาอะไรก็น่าจะกลับมาเหมือนกับดีต่อใจนะคะ กลับมาปรับตัวเข้าหากันได้ เหมือนกับมันเป็นบทพิสูจน์ความรักระหว่างคุณกับเขาได้นะคะ บททดสอบแล้วคุณจะผ่านบททดสอบกลับมามีความรักที่สวยงามนะ ถ้าตรงนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ยังไงก็ เหมือนส่งกำลังใจไปให้นะ แต่เดี๋ยวไปดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันต่อนะคะ ค่ะมาดูเรื่องราวความรักของชาวธนูกันต่อนะคะ พฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว้าว The Star นะคะ ความสุขสมหวังกำลังเข้ามาแล้วนะคะ อะไรที่คุณอธิษฐานขอรอคอยนะ คุณจะได้สมดังใจหวังนะคะ ชาวธนูนะ ไพ่ The Star ที่ขึ้นมานะคะ หรือเป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีกุมก็ได้นะคะ มีไพ่ว้าว3ถ้วยนะ3ถ้วยก็คือ reunion นะ recommit นะคะ เป็นอะไรที่ความรักกลับมากลมเกลียวนะคะ กลับมาเหมือนกับผ่านความขัดแย้งนะคะ ประนีประนอมกันได้ตกลงกันได้ หรือได้รับการยอมรับจากคนที่อาจจะเคยกีดกันคุณนะ ญาติผู้ใหญ่นะ ญาติเราญาติเขาเพื่อนเราเพื่อนเขานะ กลับมาเข้ากันได้ดีนะคะ กลับมาไปต่อกันได้นะคะ กับคนที่อาจจะเคยเป็นอุปสรรคในความรักตรงนี้นะคะ มีไพ่ของสเตรน เหมือนกับอยากมาดูแลปกป้องซึ่งกันและกันนะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขานะ มีพลังงานชาวสิงห์ขึ้นมาด้วยนะคะ สเตรนนะคะ ทำไมพี่สิงห์ดูตะมุตะมิจังเลย <laughs> หรือสิงห์ผิดไปแล้วนะ ที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยใส่ใจธนูหรือเปล่ายังไง <laughs> ราชินีเหรียญนะคะ หรือพลังงานชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ หรือมันเป็นความรักที่คุณสองคนก้าวข้ามผ่านปัญหานะ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินนะ หรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่า ลืมตาอ้าปากได้แล้ว มั่งคั่งร่ำรวยแล้วนะคะ มีไพ่ราชินีดาบนะ พลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ แล้วก็อัศวินไม้เท้าค่ะ พลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โอ้ ความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านี้ที่เหมือนกับอาจจะถือดาบใส่กันนะ มันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่ามันมีอีโก้นะคะ มีทิฏฐิมานะสูงนะคะ มันเหมือนกับแข่งขันเอาชนะกันในบางเรื่องบางราวอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้เหมือนกับมันเติมกำลังใจ มันมีเป้าหมายอะไร มันเห็นแสงสว่างอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปต่อด้วยกันแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่มันเป็นผู้นำมันต้องเหมือนกับว่าลงมือทำอะไรแบบลุยๆมากๆ อีกฝ่ายหนึ่งก็คอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างหลังให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อสิ แต่ว่าพลังงานขึ้นมาถือว่าดีเลยนะคะตรงนี้ ขอดูบทสรุปความรักของชาวธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูพลังงานของเขานะคะ มีไพ่ของ5เหรียญค่ะ หรือเหมือนกับว่าอะไรที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยใส่ใจ ตอนนี้กลับมาเข้าใจกันแล้วนะ กลับมาใส่ใจกันแล้ว กลับมาให้ความสำคัญกันแล้วนะคะ เด็กถือไม้เท้า โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่ที่แตกต่างกันเรื่องของอายุเรื่องของอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้นะคะ แต่ว่า มันเป็นอะไรที่ ในความแตกต่างอ่ะ มันมีความเติมเต็มนะคะ ให้แก่กันและกันได้ดีกว่าคนที่จะเหมือนกันเสมอไปก็ได้นะ อ๋อมีว้าว พลังงานชาวธนูเองนะ Temperance นะคะ พลังงานชาวธนูขึ้นมาแล้วนะคะ หรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนหรือมันมีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามานะคะ ที่ทำให้เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเห็นทางออกของปัญหานะคะ มันเริ่มเข้าใจกันแล้ว มันเริ่มอยากที่จะเหมือนกับก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ อู้สองถ้วยด้วยนะ พลังงานดีมากเลยนะคะ เหมือนไม่ว่ายังไงก็ไม่มีใครมาพรากให้คุณสองคนจากกันได้แล้วนะ ธนูแล้วก็สองถ้วยด้วยนะคะ แสดงว่าคุณมั่นใจคุณปักหมุดแล้วว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เขาก็ขาดคุณไม่ได้ คุณก็ขาดเขาไม่ได้นะคะ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ผูกพันระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือว่า ในเวลาที่ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีเรื่องราวที่ทะเลาะอะไรกันนะ คุณแบบ เป็นคนที่ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขามากที่สุดก็ได้นะ ไม่นับตอนงอนกันโกรธกัน <laughs> นะคะ เขาก็เป็นคนที่ อยากที่จะอยู่เคียงคู่กับคุณไปนะคะ ความเป็นสองถ้วยนะคะ เหมือนคนสองคนนะเป็นอะไรที่ตามหากันมานานมากๆนะคะ พอเจอกันแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า อยากที่จะ อยู่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าคุณสองคนก็อาจจะเก่งกับเก่งด้วยกันทั้งคู่นะ มาอยู่เหมือนกับเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นพอมันมีความเข้าอกเข้าใจปรับเปลี่ยนเข้าหากันได้แล้ว มันจูนกันติดแล้ว อาจารย์ว่ามันเป็นความรักที่สวยงามนะ มันเป็นความรักที่ชัดเจน แล้วก็พร้อมที่จะไปต่ออยู่เคียงคู่กันไปนะคะ บางคนอาจจะอยู่ดูแลกันไปจนถึงแบบวันสุดท้ายของชีวิตเลยก็ได้นะคะ สองถ้วยกับ Temperance ตรงนี้นะ พลังงานของธนูที่ขึ้นมานะ ถือว่าดีเลยนะ จะว่าคุณเจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะ หรือว่า Twin Flame ของคุณแล้วนะ ไพ่สองถ้วยที่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวไปดูพลังงานฝั่งของเขาซิว่า ในฝั่งของเขาเขาคิดหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงนะคะ กับชาวธนูกันบ้างนะคะ แต่ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะ 5เหรียญหรือเขามางอนง้อคุณ <laughs> นะคะ หรือเขา รู้สึกผิดแล้วพร้อมที่จะให้ความสำคัญให้ความใส่ใจกับคุณแล้ว ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคุณนะคะ ราชาเหรียญนะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานหาเงินนะ มุ่งแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยแต่อย่างเดียวก็ได้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับรู้สึกผิดนะคะ มีไพ่ของ10เหรียญ โอ้ มันเขาอยากให้คุณเป็นคนรักของคุณนะ อยากให้10เหรียญไพ่ครอบครัวนะ Family อยากให้คุณเป็น ราชาหรือราชินีของเขานะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันกับเขานะคะ Higher Commitment ด้วยนะ เป็นสัญญาขั้นสุดเลยนะ ว่ายังไงก็อาจจะแต่งงานกันนะคะ ภายในระยะเวลา ไม่นานนี้แล้วก็ได้นะคะหรือมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างหรือเปล่านะ แต่อาจจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานเข้ามาด้วย ว้าว The Sun ด้วยนะคะ Happiness and Joy นะคะ โอ้ความสุขสมหวังกำลังจะเข้ามานะ เพราะว่าเขาชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ The Sun นะคะ พร้อมให้คุณเป็นคู่บุญบารมีของเขานะ พร้อมไปต่อนะ แล้วก็ take action แบบจริงจังมากๆด้วยก็ได้นะคะ ชาวธนูนะคะ เด็กถือดาบหรือว่าเขาอาจจะก่อนหน้านี้อายุน้อยกว่าคุณเยอะๆ อาจจะดูเหมือนเป็นเด็กหรือเปล่า The Moon นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีมีนนะ โอ้ กลับมาครั้งนี้นะคะ เลิกเศร้าแล้วนะ ถ้าอะไรที่เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจนะ ตอนนี้เขากลับมาเพื่อแสดงจุดยืนนะ กลับมาเพื่อ The Sun นะคะ เพื่อที่ให้ความรักเนี่ยมันไปต่อได้ มันมีเป้าหมาย มีความหวังเดียวกันระหว่างคุณกับเขานะ Success นะคะ ไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความรักที่คุณสองคน ที่คุณสองคนได้ตกลงกันไว้นะคะ ว่าจะ10เหรียญจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะ หรือว่าบางคู่อาจจะมีเกณฑ์ได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วก็ได้นะคะ หรืองานแต่งใกล้เข้ามาแล้วนะคะ พลังงานขึ้นมาดีมากเลยนะ จะว่าเขาก็เหมือนกับว่าแคร์แล้วก็เอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานฝั่งของชาวธนูกันบ้างนะคะ โอ้โห สองถ้วยอยู่ฝั่งธนูนะ พลังงานของ Twin Flame นะ Soulmate นะคะ พลังงานของ Unity เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะคะ หรือเป็นลักษณะของ Spiritual Connection นะคะ ความเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ การติดต่อเข้าอกเข้าใจกันมองตาก็เข้าใจก็รู้ใจนะคะ หรือบางคู่อาจจะเหมือนกับคบหาดูใจกันมานานแล้วนะคะ มันเข้าใจหมดเลย เขาอยากทำอะไร เขาอยากกินอะไรนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ 7เหรียญ คุณผูกพันกับเขามากๆเลยนะ 7เหรียญกับ2ถ้วยนะคะ หรือบางคนรักกันมานานแล้ว 7 ปีแล้วก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของแฮงแมนธนู หรือคุณรอเขามานานแล้ว รอมานานมากๆนะ แฮงแมนไพ่ที่ห้อยหัวแล้วก็รอนะคะ ชาวธนูนะคะ รออย่างมีความหวัง เด็กถือเหรียญนะคะ ก็ดูต่อก่อนนะธนู 9ถ้วยค่ะ แล้วก็3ไม้เท้า โอ้พลังงานดีนะธนูนะคะ เหมือนกับ คุณอาจจะกำลังสิ้นสุดการรอคอยแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่า ในช่วงเวลานี้นะคะ 9ถ้วยความรักระหว่างคุณกับเขาว่าคุณรู้สึกว่ามันมีทางเลือกมันมีทางออกมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือมันเข้าใจพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันให้เกียรติกันมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ แล้วเหมือนกับในความสัมพันธ์นี้3ไม้เท้า คุณกับคนรักเนี่ยกำลังมองหาอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ความเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะ ในการวางแผนที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกันในอนาคตก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ พลังงานของความรักที่กำลังจะไปต่อได้อย่างมั่นคงมากๆนะคะ ดวงความรักของชาวธนูเปิดแล้วนะ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นลักษณะของ2ถ้วย9ถ้วยนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องการมั่นหมายแต่งงานอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ มีข่าวดีเข้ามา สำหรับความรักของชาวธนูก็ได้นะคะ เพราะพลังงานไพ่ขึ้นมาถือว่าดีเลยนะตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับชาวธนูนะ ขอเป็นพลังงานของคุณนะคะ ชาวธนูนะคะ ขอให้ความรักสุขสมหวังดวงความรักเปิดนะคะ แล้วก็ปังด้วยนะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ